สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทำยังไงแม่บอกว่าไงจิกเท้าหนึ่งสองสามจิกเท้า เอ๊ทำหน้าตาน่ารักเซ็กซี่ beautiful สวย ยิ้มค่ะทำไงคะจิ้มแก้ม น่ารัก แอบแบล mini heart เน่ แม่หุ่นสวยด้วยอะไรคะ
ชื่ออะไรดีค่ะ
ดีท็อกล้างลำไส้ค่ะ พี่น้องคะมั่นใจใส่ชุดไหนก็มั่นใจ กินเยอะแค่ไหนก็ไม่อ้วน เพราะว่าเราล้างลำไส้เป็นประจำบอตรงเพิงอย่าลดความอ้วนนะคะ ตัวนี้คือผงขี้ผงจอย ชงทานก่อนนอน ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ขับถ่าย ล้างสารพิษ ท้องผูกริดสีดวงกรดไหลย้อน เสี่ยงมะเร็งลำไส้นะคะ ตัวนี้คือตัวช่วยที่ดีของคุณแม่นะคะทำให้คุณแม่หุ่นสวยด้วยเพราะว่าลูกสองแล้ว น้ำหนักขึ้น 15 กิโล ไม่กินยาลดความอ้วน แต่ทานดีท็อกนะคะ ตัวนี้ช่วยได้จริงๆ ใครที่ทานอยู่ช่วยรีวิว ใครที่ไม่เคยทาน วันนี้แม่จัดโปร 1 กล่อง 350 บาท กล่องเล็กแบบทดลอง ไม่ต้องจ่ายค่าส่งแบบโอนส่งฟรี
จะไปเล่นน้ำอ่ะ
ได้เลยค่ะลูกไปไปเดินก่อน
ได้พัน CFC ไปเล่นน้ำโชว์ก่อน
ได้เลยค่ะ แม่ขอ present ตัวนี้นิดนึงค่ะ 2 นาทีอ่ะ
ไม่ได้
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสลายพุงลดหน้าท้อง และตัวนี้ ถ่ายแบบว่าสุดไส้สุดพุงบอกระปิดกระปอย ไม่ปวดบิดนะคะ กินก่อนนอน ตื่นขึ้นมาตอนเช้านับจากเวลากินประมาณ 8 ชั่วโมงมันจะทำงานเลย มันจะขี่ออกแบบว่าขี้จนพุงยุบ ร่างกายเฮาสามารถสะสมขี้ได้ถึง 11 กิโลทำให้เราอ้วน ผิวพรรณไม่ผ่องใสเพราะว่าเราไม่ขี้ ไผที่มีปัญหาพ่อแม่พี่น้องไผที่เป็นริดสีดวงหรือว่ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายหรือว่าลงพุงหรือว่าน้ำหนักหลาย อายุเยอะแล้วกินอะไรคือไม่ย่อย ตัวนี้ช่วยได้ใครที่กินอยู่รีวิว กล่องเล็ก 350 บาทส่งฟรีสำหรับใครที่ไม่เคยทานอยากลอง ลูกค้าประจำ2กล่องใหญ่แถม 1 กล่องเล็ก กล่องใหญ่ 650 บาทนะคะ ลูกค้าไม่เนี่ยไม่ต้องซื้อโปร เพราะว่าโปรมันโปรละ1,300 บาท แต่อยากให้ลองก่อนดีจังกลับมาซื้อ ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องกลับมาซื้อ นะคะ การันตีเลย 350 บาทกล่องหน่อยเอาไปลองก่อน ใครที่เห็นคลิปนี้ส่งฟรีไปเลย ประหยัดไป 50 บาท พิมพ์สนใจหรือทักเพจได้เลยค่ะดีท็อกแพ้วพราวอย่า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ